จริงๆแล้วอยากจะบอกว่าจุดเริ่มต้นของหนูในงานแต่งงานครั้งในชีวิตหนูอยากจะแต่งในสวนนะฮะแต่ที่นี่มันก็มีบรรยากาศของสวนด้วย นะครับ ก็เลยพา น้องกวางมาดูอ่ะไปเดี๋ยวเราไปดูนะฮะอยู่แล้วอยู่โพธาลัยเราจะทำแบบจีนนะฮะน้องกวางเขาขอ
ค่ะ แบบจีนคือยกน้ำชาค่ะ มียกน้ำชาด้วย
เราก็จะมีนะฮะมียกน้ำชายกกาแฟยกน้ำส้มนะฮะใครจะกินอะไรก็เดี๋ยวเราจะยกให้ ไม่ใช่นะ
โอเคเดี๋ยวใช
ตอ่นบ่ายยกกาแฟยกกาแฟฮะ
เออ
อะไร
ยกแก้วเอ๊ะ
อะไรวะ เล่นอะไรให้กูเล่นอะไรจ๊อบ
อ่ะ เดี๋ยวกวางจะไปซ่อนตัวด้วยนะ
ซ่อนทางไมล่ะ
จริงๆเขาบอก
กูหาเมียใหม่
เอ้ยไม่ได้
ซ่อนต้องกูหาไม่เจอกูหาเมียใหม่เลยจริงข้างบนนี้เปิดม่านเป็นแบบเปิดดูเห็นฟ้าได้ทั้งซ้ายทั้งขวาทั้งหมดอ่ะ เป็นแบบเหมือนโอเพนเลยขออนุญาตนะครับอันนี้อะไรนะพี่นะ
อันนี้เป็นขนมจีบกุ้ง
จีบกุ้ง
ใช่ค่ะแล้วก็มี
แต่หนูจีบกวาง
ใช่ค่ะ
เออทำไม สวัสดีครับทุกคนนะฮะวันนี้ในบรรยากาศที่ ดีๆนะครับ ในวันที่ดีๆนะครับ เราก็มาดูสถานที่นะครับ ในวัน แต่งงานนะครับ 17 ธันวาคมนี้นะครับ ก็เราเลือกที่นี่นะครับโพธาลัยเดี๋ยวจะพาไปดูว่าที่นี่จริงๆแล้วอยากจะบอกว่าจุดเริ่มต้นของหนูในงานแต่งงานครั้งในชีวิตหนูอยากจะแต่งในสวนนะฮะแต่ที่นี่มันก็มีบรรยากาศของสวนด้วย นะครับ ก็เลยพา น้องกวางมาดูอ่ะไปเดี๋ยวเราไปดูนะฮะอยู่แล้วอยู่โพธาลัยนะครับ
ค่ะ
อันดับแรกคือที่นี่เขาจะมีระบบรักษาความปลอดภัยคือมาถึงเราต้องล้างหน้าล้างตาก่อนนะครับ คือ
ใช่
ไม่ใช่นะ <laughs> ไม่ขัดกูไอ้จ๊อบโธ่ตายแล้ว อ่ะนี่ตรงนี้เป็นลานน้ำพุ นะครับ อันนี้ก็จะเป็นจุดเริ่มต้นของการแห่ขันหมากตอนเช้าคือจะบอกว่าที่เนี่ยเราจัดงานจบครบในวันเดียวนะครับ ตอนเช้านี่คือตั้งขบวนนะฮะแห่ขันหมากนะครับ จะมีเพื่อนเจ้าบ่าวเจ้าสาว แล้วก็จะข้ามสะพานไปแล้วจะมีห้องตรงนู้นที่แบบว่า
ใช่
จัดพิธี ช่วงเช้านะครับ ก็จะมีการใส่บาตรนะครับ แล้วก็จะมีการ เขาเรียกอะไรอะเราจะทำแบบจีนนะฮะน้องกวางเขาขอ
แบบจีนคือยกน้ำชาค่ะมียกน้ำชาด้วย
เราก็จะมีนะฮะมียกน้ำชายกกาแฟยกน้ำส้มนะฮะใครจะกินอะไรก็เดี๋ยวเราจะยกให้
เออ
ใช่
ไม่ใช่นะ ก็กูไม่ใช่คนจีนนะ
เออโอเคเดี๋ยว
ตอนเช้ายกน้ำชา
ใช
ตอนบ่ายยกกาแฟยกกาแฟฮะ
่ เออ
อะไร
กลางคืนยกอะไร
ยกแก้วเอ๊ะ
อะไรวะ
ไปดีกว่า
เล่นอะไรให้กูเล่นอะไรจ๊อบตอนเช้าเนี่ยนะฮะเดี๋ยวจะมีการแห่ขันหมากตรงนี้นะครับ
อ่ะ
ก็จะเป็นทางแล้วก็จะตากล้องเถิบไปก่อนดิเถิบไปก่อนดิเดี๋ยวก็ล้มหัวแตกมึงอ่ะเดี๋ยวก็ล้มหัวแตก เถิบไปหลังสะพานเลย มึงอะเถิบไปหลังสะพานโอเคอะเดินโอ้โหนี่ กูต้องกำกับทุกอย่างเลยใช่ไหมจ๊อบ
เดี๋ยวกวางจะไปซ่อนตัวด้วยนะ
ซ่อนทางไมล่ะ
จริงๆเขาบอก
กูหาเมียใหม่
เอ้ยไม่ได้
ซ่อนต้องหาไม่เจอกูหาไม่ใหม่เลยจริง
แล้วก็เข้ามาตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นโซนจัดเลี้ยงช่วงเช้า
เนี่ยช่วงนี้จะเป็นตนจัดเลี้ยงช่วงเช้าก็จะมีอาหารมีญาติผู้ใหญ่แล้วก็นี่โหเข้ามาในนี้ไม่อยากออกเลยจริงอันนี้ก็จะเป็นการจัดงานช่วงเช้านะครับก็จะมีผู้หลักผู้ใหญ่มาแล้วก็ทำหน้าที่ยกน้ำชาเฮ้ยนอนเถอะกู
นี่บรรยากาศเย็นมากๆอ่ะ แล้วก็เนี่ยเดี๋ยวอินเสิร์ตให้ดูคือสวยมากนะคะ เหมาะสำหรับที่จะจัดงานช่วงเช้าอย่างนี้
อันนี้คือจะจบงานช่วงเช้าต่อไปจะเป็นงานช่วงบ่ายช่วงเย็นฮะจะมีน้ำตกนะนี่มีน้ำตกเป็นไง โอ้โห
ทั้งหมดก็ประมาณ
ดูเอาอยู่แถวเนี้ยเนี่ยอยู่แถวเนี้ย อยู่แถวเนี้ย เนี่ยแถวเนี้ย เนี่ยแถวเนี้ยมีคนอยู่ได้ ตรงนี้มีจัด กิจกรรมได้ตรงนี้ไป แล้วเราก็มางานข้างในตรงนี้ใช่ใช่ตรงนี้มีอาหารการกินมีตั้งเยอะแยะมากมาย มานี่มานี่มึงจะถามอะไรกูตรงนี้ถามเลยมึงถามตรงนี้เนี่ยกูอยู่ได้มึง2 ชั่วโมงอะรีวิวจบแล้วเมื่อกี้จบแล้ว ร้อนใช่ไหม กูมาโอ้โหตอนนี้จะบ่ายโมงแล้วจ๊อบมึงจะให้อารีวิวคือข้างนอกเนี่ยก็จะเป็นส่วนของเป็นชั้นเป็นขั้นบันไดเขาก็แบบย่อมาแบบต่างประเทศบรรยากาศโอเคบรรยากาศโอเคแล้วก็มันเป็นในสวนนะและมีเสียงน้ำตกดูว่ามันน่าจะเป็นบรรยากาศที่โอเค
นี่คือแสดงใช่ไหมว่าเราเหนื่อย
ใช่ อันนี้แสดงเขาวิ่งหนีมาค่ะ
คือ
ทนร้อนไม่ได้นะคะ
ตรงนี้ก็จะเป็นงานจะมีวงดนตรีตรงนี้แล้วก็เป็นงานแบบจัดกลางคืนแล้วก็หลังจาก after party ก็จะเป็นอย่างนี้ แล้วข้างหลังนี่ก็บรรยากาศเป็นโต๊ะที่ ผู้หลักผู้ใหญ่ข้างบนนี้เปิดม่านเป็นแบบเปิดดูเห็นฟ้าได้ทั้งซ้ายทั้งขวาทั้งหมดอ่ะ
เหมือนยกเขาใหญ่
เป็นแบบเหมือน open เลยและที่นี่คือโพธาลัย คือบรรยากาศเดี๋ยวพามานี่อันนี้จริงๆเดี๋ยวพอวันจริงเนี่ยจะเป็นโต๊ะทั้งหมดนะฮะไอ้ที่โต๊ะยืนกินเนี่ยก็จะอยู่ข้างนอกจะอยู่
เป็นพวกโต๊ะยืนค่ะ
จะมีค็อกเทลแล้วก็นี่สังเกตได้เลยว่าข้างๆเนี่ยจะมีร้านอาหารนะฮะจากครัวคุณต่อยเข้ามาเนี่ยเดี๋ยวจะมีมาตั้งข้างนอกแล้วข้างนอกก็จะมีโต๊ะยืนกินด้วยก็มีอาหารอร่อยเพราะเราทำรายการครัวคุณต่อยถ้ามันอาหารไม่อร่อยคุณเคยไหมกับการไปแต่งงาน งานแต่งของใครแล้วคุณเลิกจากงานแล้วนัดกันว่าให้ไปกินข้าวต้มต่อกันไหมนะฮะค็อกเทลมีนะครับแต่ถ้าจะเอาแบบอิ่มเลยเอาแบบ พุงกลางกลับบ้านแบบไม่ต้องออกไปกินข้าวต้มต่อหรือไปกินบะหมี่ไปกินโจ๊กต่อเนี่ยก็คือต้องครัวคุณต่อยนะครับ
ก็คือเราจะเอาบะหมี่กับโจ๊กไว้นี่เลย
ใช่คุณไม่ต้องไปกินข้าวต้มถุยมึงบ้าหรือเปล่าเนี่ย นี่เห็นไหมฮะ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศที่แบบว่าถ่ายรูปกับเจ้าบ่าวเจ้าสาวได้นะฮะก่อนเข้างาน
นี่
อันนี้
อันนี้จะเป็นห้องโถงเล็กก่อนที่จะเข้าไปห้องใหญ่ตรงโน้น ตรงเนี้ยเดี๋ยววันงานกวางแจ้งไว้แล้วว่ากวางจะจัดอีกประมาณ5โต๊ะ5โต๊ะกลมอะค่ะ เผื่อแบบเพื่อนๆหรือยังมีญาติผู้ใหญ่อีกเราต้องมีสแปร์ไว้นิดนึงนะ เพื่อความชัวร์ เสร็จแล้วปุ๊บ
แต่เดี๋ยวมันจะมีห้องที่แบบว่าถ่ายรูปกับเจ้าบ่าวเจ้าสาวทุกคนเดินข้ามสะพานมาก็จะเห็นเจ้าบ่าวเจ้าสาวอยู่ในห้องนี้เลยเป็นห้องกลมๆและสามารถเปิดม่านได้หมดแต่ตอนนี้เราไม่ให้เขาเปิดเพราะมันร้อน
ใช่ ใช่เดี๋ยวไปดูกันแป๊บเดียวตรงนี้เองค่ะ
ตอนนี้เรากำลังจะพาไปดูห้องที่เป็นเหมือนห้องกลมๆเป็นห้องโถงที่แบบว่าเวลาใครผ่านไปผ่านมาก็ต้องมาถ่ายรูปกับเจ้าบ่าวเจ้าสาวก่อนเข้างานแต่ก่อนเข้างานเนี่ยนี่คือห้องน้ำนะห้องน้ำเขาสะอาดสะอ้านถ้าใครหิวแวะไปกินก่อนได้เลย
โซฟาได้
ไม่ใช่ <laughs> นี่
ปุ๊บเป็นไงบ้างคะห้องนี้
แอร์เย็นฉ่ำนะครับอันนี้เป็นห้องที่สามารถเปิดม่านได้ทุกด้านเลยแล้วก็เป็นกระจกใสนะครับตอนนี้หนูให้เขาปิดอยู่เพราะมันร้อนคือในเนี้ยจะเป็น วางรูปแล้วก็มีใครผ่านไปผ่านมาก็จะข้ามสะพานมาก็จะเห็นเลยว่าเจ้าบ่าวเจ้าสาวอยู่ห้องนี้แล้วก็แวะมาถ่ายรูปกับเจ้าบ่าวเจ้าสาวแล้วก็เอาซองให้ก่อนแล้วแรกคือต้องซองมาก่อน
มีขั้นต่ำไหม
ค่ะ
ขั้นต่ำ 5,000
<laughs>
บอกตั้งตัวเลยบอกเลยบอกตั้งตัวเลย
นะคะ
ตรงนี้ก็จะเป็นที่ถ่ายรูปนะฮะเป็นที่มาเจอเจ้าบ่าวเจ้าสาวก่อน
ใช่ ใช่
อันนี้คือทั้งหมดนะครับอาจจะพาเดินได้ไม่หมดก็ให้ไอ้จ๊อบไปถ่ายมึงต้องไปถ่ายแล้วก็เขาเรียกอะไร ไปอินเสิร์ตไปสอดใส่ภาพเอา นะเดี๋ยวสอดใส่
ใส่ใส่
ใช้คำนี้เหรอ
เอ้ามึงไม่รู้เนี่ยสอดใส่ เดี๋ยวมึงเจอกูสอดใส่เดี๋ยวก่อน ไปกินข้าวกันกินข้าวและตอนนี้นะครับเราเข้ามาอยู่ในห้องแคนตันนะครับเป็นห้องรับประทานอาหารนะครับก็เดี๋ยวเขาจะทำอาหารมาให้เราชิมนะครับก็ลองมาดูว่าอาหารที่ห้องอาหารแห่งเนี้ยของโพธาลัยชื่อห้องอาหารว่าแคนตันมันจะรสชาติเด็ดขนาดไหนนะฮะอาจจะไม่ได้คุยกับกล้องมากนะฮะอาจจะได้เห็นบรรยากาศนะครับก็เดี๋ยวดูแล้วกันดูสีหน้าค่าตาว่าอร่อยไหม
<laughs> สอดแทรกค่ะ
<laughs> นะฮะอันดับแรกเนี่ยอันนี้ก็เป็นออเดิร์ฟแรกๆนะฮะ
ออน
เขาจะให้กินอันนี้กินได้เปล่าเนี่ยคือของจริงนี่ว่ะ คือของจริงว่ะแต่ถ้าชุบแป้งทอดน่าจะกินได้นะฮะอันนี้เขาวางไว้สวยงาม
สวัสดีคร
ครับสวัสัดีครับเชฟ
บพี่โกติสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อันนี้เป็นเมนูที่เชฟขอนำเสนอเลยครับ เป็นของงานจัดเลี้ยงนะครับ เป็นผ้ากุ้งใบชะพู ปกติพี่โก๊ะตี๋จะทานผ้ากุ้ง ยำส้มโอกับใบชะพู แต่อันเนี้ยจะเป็นผ้ากุ้งกับใบชะพู
อ๋อแล้วครับ
อยากให้คุณโก๊ะตี๋ลองดูครับ
นี่ผ้ากุ้ง
เป็นผ้ากุ้งแต่เราผสมผสานกับใบชะพู
มีเสนาลิงหรือว่าออกกิติไหมฮะ
อ่ะไม่มีครับ
ไม่ใช่นะ
<laughs> ไม่มีครับ
ปกติจะใส่ส้มโอนี่เชฟใส่อะไรนะฮะ
เป็นเครื่องยำครับ เครื่องพร่าก็จะมีตะไคร้นะครับ
ร่วง
มีหอมแดง มีน้ำยำ มีน้ำมะนาว น้ำตาล
อร่อยค่ะ
รสชาติกำลังดีสำหรับเหมาะสำหรับ ลูกค้าในงาน เชฟจะไม่ได้ปรุงจนเผ็ดจนเกินไป
ใช่ฮะอร่อย
แล้วก็หวานจนเกินไปจะอยู่กลางๆเนี่ยครับ
อืม
มาแล้วครับ
นะคะขออนุญาตเสิร์ฟ
พี่จอย เฮ้ย
ย่างหมูกรอบร้อนๆนะ
ของโปรดเลยของโปรด
นี้จะเป็นซุป
อืม
เห็นปะภาพเห็นปะ
สุดยอดอ่ะ
เห็นปะ เดี๋ยวขอชิมก่อนนะฮะ
เดี๋ยวนะขอหมูก่อนเลย
อร่อยอร่อยมากโดยเฉพาะไอ้เมนูไอ้ขนมปังกรอบมันเป็นเมนูเขาเรียกว่าเมนู
ขนมปัง
recommend คือแบบว่าถ้าใครไม่ได้มาจัดงานแต่งที่โพธาลัยเมนูนี้ไม่มีแล้วก็หลายๆคนที่จะมากินเดี๋ยวเราจะไปนั่งอาหารชื่อว่า All Day มาทั้งวันถึงแม้ว่าคุณจะไม่ได้ไปจัดงานคุณจะขับรถหรืออยากมากินอาหารอร่อยๆที่ All Day ที่โพธาลัยมีไม่ต้องมาจัดงานไม่ต้องมาทำอะไรที่นี่เลยคือ walk in เข้ามาเหมือนกับว่าขับรถมาแล้วก็มานั่งกินได้เลยเดี๋ยวเราไปดูว่ามีอาหารอะไรบ้างแล้ว ตอนนี้คุณแจนบอกว่ามีของหวาน ชีวิตถ้าขาดหวานไม่ได้
นี่ติ
อะไร โอ้ย ขออนุญาตนะครับอันนี้อะไรนะพี่นะ
อันนี้เป็นขนมจีบกุ้งค่ะ
จีบกุ้ง
ค่ะ
ใช่ค่ะแล้วก็
แต่หนู
แล้วก็มี top เป็น
มีเป่า
จีบกวาง
เป๋าฮื้อ
ใช่ค่ะ
เป็นมุกเป็นมุกหยอกหยอก
ทานให้อร่อยนะคะ
แหม ทำบ่อยๆนะคุณ เดี๋ยวนะเราถอยเราวันนี้นะคะ
ตัวนี้เป็น signature เลยนะคะ
ไอ้ signature กล้องจับมากล้องจับมา อ้าวเฮ้ย เฮ้ย บอกเลยว่าอันนี้เขาบอกเป็น signature ของร้าน
เป็นเดลรอยค่ะ
เป็นเนื้อสเตียรอยด์นะครับ อะไรนะเนื้ออะไรนะ
เทนเดอรอย
อ๋อเทนเดอรอยด์ หยอกหยอกก็อยากให้ทุกคนมีหัวเราะแบบรอยยิ้มอ่ะ
อืม
จะเออทำไม
หอม
จะเออทำไมคือไม่เคยทำไงตากล้องบอกโก้ป้อนน้องกวางหน่อยคือไม่เคยทำมันก็จะ
หอมอ่ะ อืม อืม นี่ต่อไปเมนูนี้ยังไม่ได้ทานเลยค่ะปีเป็นไง
มีดอกบัวด้วยนะยกท่วมหัวจะได้แตะมือ
ยกช่วงหัว
สาธุ
อะไรเนี่ย เขาเป็นพี่ปูใช่
ปูนิ่ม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 
ดูดิ มาทั้งตัวอย่างนี้เลยอ่ะ
ยำต้มโอเหรอ
ขออนุญาต
ไอ้ย่า
ปูนี่เป็นของกวาง
เดี๋ยวช่วยชิมเดี๋ยวช่วยชิม
จะกินเนื้อเป็นของพี่โกอ่ะขี้หัว โอ้ย หึ
ของหวานคือดีภาษาแบบว่าพี่แต่มือของหวานคือดี
มันดีมากอ่ะสดชื่นอ่ะ
เลิศ
อืม นี่อันนี้มีไข่มุก แล้วก็เขามีชีสเค้กด้วยนะจริงๆแล้วอ่ะ
ข้างล่างมีชีสเค้กอ่ะ
เราก็หาตั้งนานว่ามันคืออะไรตอนแรกนึกว่าขนมปังอ๋อไม่ใช่ค่ะมันเป็นชีสเค้กนะขออนุญาตนี่ต้อง
ก้อนมัน
คือแบบว่าชีสจริงๆอ่ะอันนี้เป็น
เอา
ครีมมะพร้าวค่ะส่วนอันนี้นมข้นหวานหมดแล้ว เดี๋ยวเราลองอันนี้เจ๊ยังไม่ลองเลยโมแต่หยอดอ๋ออันนี้เป็นมะพร้าวแบบนี้เลยนี่ ชิ้นๆเลยแล้วก็มีครีม อันนี้นี่เขาเป็นครีมอย่างนี้นะ อืมเหมือนเป็นแบบขนมเค้กอีกหนึ่งชิ้นอะ เนื้อมะพร้าวอะ
ก็เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับโพธาลัยในวันนี้ที่เรานำเสนอนะครับ ถ้าใครอยากจะมาแต่งงานแบบคู่หนูก็มาที่นี่ได้นะฮะติดต่อคุณแจนได้นะครับ เดี๋ยวคุณแจนจะดูแลทุกๆอย่าง คุณแจนฝากได้เลยครับ
อ่ามีอะไรอีกบ้างเอ่ย
ได้ค่ะ ค่ะ ก็คือโพธาลัยของเรานะคะ จริงๆอ่ะเรามีทุกบริการเลย สถานที่จัดงานเลี้ยงของเรามีทั้งงานเลี้ยงแล้วก็งานประชุม แล้วก็งานแต่งด้วยค่ะ
ใช
ขอบ่คุณมากครับ วันนี้ขอบคุณคุณแจนนะ
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณม
ครับที่
ขอบคุณ
ากค่
พาหนูแล้วก็
ค่ะ
ะ
น้องกวางมาดูแล และโดยเฉพาะอาหารการกินอร่อยมากบอกเลย
แน่นมากเป็นสิบสิบเมนูอ่ะวันเนี้ย
ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาดูนะครับEP นี้ก็จะเป็น EP พิเศษนะครับ ก็ใครเข้ามาดูนะฮะฝากเข้ามาดูก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมเดี๋ยวเจอกัน
ค่ะ
EP หน้านะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ไปโดดน้ำกัน